สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านมาดูเหรียญ5 บาทของพระเศียรใหญ่นะครับท่าน เหรียญ5 บาทของพระเศียรใหญ่เหรียญนี้ก็ได้มา เมื่อวานนี้ครับท่านโชคดีมากเลยครับที่เจอครับแบบนี้ครับท่านส่วนมากแล้วผมจะเจอเฉพาะเหรียญรอ10ครับ เจอเฉพาะเหรียญรอ10มากที่สุดครับทุกวันในแต่ละวันนะครับท่าน วันหนึ่งจะเจอเหรียญรอ9นี่น้อยมาก บางวันแทบไม่เจอเลยครับท่านทั้งที่ คนทำงานนี่ก็ขายของอยู่นะครับท่านส่วนมากจะเจอเหรียญรอ10ครับกับแบงค์ รอ10ทั้งนั้นเลยครับท่าน สำหรับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับท่านนับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมตัวหนังสืออาจจะบางไปนิดครับสำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรใหญ่นี้ไม่ว่าจะเป็นปีพศอะไรก็แล้วแต่นะครับท่าน พี่กลับมาดูด้านหลังครับถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากแล้วก็มีเฮเลยครับเนี่ยประเทศไทยครับพ.ศ. 2553ครับนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับ2553นะครับ โอ้โหครับติดอยู่1 ใน 10อันดับ ที่หายากอันดับที่4เลยครับเนี่ยสำหรับปี2553เนี่ย จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เท่าไหร่ครับ เอ้าทำไม20 ล้านนะครับเนี่ย20,403,000เหรียญนะครับท่าน20,403,000เหรียญนะครับท่านทั้งที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับเนี่ยอุ้ยอะไรครับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในอันดับอยู่4นะครับอยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่าน150 บาทนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 25 บาทเท่านั้นเองนะครับ